ต่อนะครับ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมิทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเม ติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาจะ ทิทิตาวะสาธาตุธัมมิตตา ธัมธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโลติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมา อนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัจจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโล ติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรันตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาตีตัมปหินันตังอปตตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปันนังจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิภามะนะมะมนุละลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่อย่าง แจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่ ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีแก่เราเอวัมวิหาริมาตปิงอโหรันตะมะทันติตังทันเวพันเทกรันโตติสันโตอาจิ คะเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่อย่างนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็ก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวคิปาฐะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของของเราว่าตัวตนของเรา อุทะวังชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามลิตตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานัมเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจะนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันทังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปา ทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุนนิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายมะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวะหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอลถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตังปุยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงเถเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปะ อาจาริยุปชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพ สามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุ ปูชิตาสดถิงกโลเตถะวิหารมันทะเลเถราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเส ทะชาตาอัทโววปาติกานิยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะโลนตุสักขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมะทลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโขวะอัฏฐายะจะ หิตายะจะอัมเหระขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะสัมนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวะสตุวุธิภาวะยะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธินิง มาตาปิตาจะอัตตะละฉังนิจังลัคติปุตตกังเอวัมธัมเมนะราชาโนปชันลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอลตาวตาจะอามิหิสัพพตังปุยสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังทัทันตุสัทธายะศีละละขันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหนตุขันฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอันตานันตเตชนะละขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอันตานันตเตชนะละขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอันตานันตเตชนะละขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอันตานันตเตชนะละขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอันตานันตเตชนะละขันพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังตานันตเตชนะละขันพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพลันตานันตเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพลันตานันตเตเชนะรักขันพานามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานังเจยังพลันตานันตเตเชนะรักขันพานามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีตลอดกาลนานอีกทั้งขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนา อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลต ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ